สวัสดีค่ะ วันนี้พี่อิด พี่ชายที่น่ารักของเรา ก็จะพาเที่ยวนะคะ จะเดินทางกันมาที่จังหวัดสระบุรี อำเภอแก่งคอยค่ะ เพื่อไม่ไกลจากกรุงเทพมากนะคะ จะพามาเที่ยวที่น้ำตกโกรกอีดก ที่จังหวัดสระบุรีกันนะคะ เป็นสถานที่เดินป่า ที่สวยงามแห่งหนึ่ง ที่ไม่ไกลจากกรุงเทพมหานครนะคะ เพื่อนๆเห็นเห็ดต่างๆ หลากหลายชนิด หลากหลายสีสัน สวยงามกันไหมคะ มีทั้งสีเหลือง สีแดง สีส้ม สีขาว ลักษณะก็แตกต่างกันไป สวยงามมากนะคะ แต่ละชนิดแต่ละพันธุ์ของเห็ด เห็ดชอบอยู่ในที่ชื้นๆ มีแดดส่องบ้าง พี่อิดและเพื่อนๆก็พาเรามาเที่ยวน้ำตกโกรกอีดก น้ำตกนี้นะคะ มีขนาดใหญ่ ที่ไหลลงมาจากหน้าผาสูงนะคะ น้ำตกที่นี่มีทั้งหมด 7 ชั้นค่ะ โดยมีความสูงอยู่ที่ 350 เมตรนะคะ จะมีน้ำตก ตกมาทั้งปีค่ะ แต่เวลาที่เหมาะสมกับการท่องเที่ยว ก็จะเป็นช่วงฤดูมิถุนายนเป็นต้นไปนะคะ สวยไหมคะ น้ำตก ที่ว่านะชาวบ้านเรียกกันว่าโกรก โกรกแปลว่าภูเขานะคะ ชาวบ้านบอกว่าเป็นภูเขาค่ะ ก็คือน้ำตกที่ไหลมาจากภูเขานะคะ สวยงามมากค่ะ คนที่ชอบเดินป่าก็มาเที่ยวที่น้ำตกนี้ได้นะคะ ก็ต้องขอบคุณเพื่อนๆของพี่อิด แล้วก็พี่อิดคนนี้ที่น่ารักของพวกเราจะไปเที่ยวที่ไหน ก็จะส่งความสวยความสนุก ความสดชื่นมาฝากพวกเรา สวยงามมากค่ะน้ำตกโกรกอีดก ซึ่งอยู่ในจังหวัดสระบุรีนะคะ ไม่ไกลจากกรุงเทพมาก หวังว่าเพื่อนๆมีโอกาสก็ลองแวะมาเที่ยว ชมความสวยงามของน้ำตก แห่งนี้กันนะคะ ขอบคุณและสวัสดีเพื่อนๆที่เข้ามารับชม ขอบคุณพี่อิดและเพื่อนๆค่ะ